Ten hours ago, eighty thousand dead. Ground zero was the Euronext exchange. How's it feel? You think I wanted this? You OGA guys are even more fucked up than I'd heard you were. I'm trying to stop this from happening in New York. Who do you think did it, Sergeant? The PLR and Solomon. Well, the blast yield matches Russian suitcase nuke specs. We put Dima in country at the same time. Do you know how that looks? Dima was trying to stop it. The Paris nuke must have been one of the missing ones. Bullshit. Then what? Didn't you still let it happen? Sergeant, go back in time to the bank. You said the Paris nuke links to the bank. Can't be, Dima. Can't be. I am waiting. I sent out a distress call. Anvil 3. Part of Charlie Company first tax. They came to get us. Miller came to get us. Miller. Miller, put the dinosaur down. It's go time. Miller, stop playing around. โอเคสวัสีครับกับเกมออแบทเทิลสามพาร์ทสีครับกวันนี้เราก็มาอยู่ใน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 ใันเยอะยู่เนี่ยเลายวะอ่ะหมอกโหพายุยุทรายวันเต็มโหมันมีจมเจ็ดไปกูดูไหนอะอยู่บรถังโอใครยนี

อ๋อกูไปงั้นเหรอดาดาด,าด,าดาปไปไอืเราก็คุมปืนแล้วครับอยูอ้ <c oughs> อไาไหละเเนี่ยไปครับแล้วก็กด ทำไมเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้าเออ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 ทำไมกูควบคุมไม่เป๊ะเออเอออืมแล้วก่อนแล้วก่อนเออืออนี่หายไปหนึ่งเออโอ๊ย จอดเลยกูจอดโอ้ยเออไปแล้วกลกูอยู่กูไปละเฮ้ยโอ้หายไปหมดแล้วเหรอเออใช่ไหมไปนี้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 โอ้กูควบคุบ้าเลยกูกูมเป็นที่ไหนแล้วมาโอ้มันจริงเราตายไปตามๆกัน เฮ้ยตรงนั้นมันนั่นกูเห็นกูเห็นนั่นมันไปไปตามกันครับข้างไหนอะข้างไหนเฮ้ยเฮ้ยเดินหน้าต่อนะโอ้ยเอาสู้้าไหนเดินหน้าเดินหน้าโอ้ยตอนนี้ไม่รู้เดินหน้าก่อน ตัวซีตัวซีตัวซีอะไรวะอ๋อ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 กูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วโอ๊ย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 มึงแม่นมึงมึงแม่นไงมึงแม่นมึงแม่นโอ้โหกูควบคุมไม่เป็นขนาดกูเดินเป็นคนคนนี้จนาดนไม่เป็นอ้าวหาย โอเค๊ยโอ๊ยตามึงเลิกกันให้กูทำอะไรเนี่ยไปตอนนี้เราควบคุมรถถังว่าไปไปนะวีเย้อุ้ยอุ้ยไปครับเอาไปทางนั้นครับ โอ้ยกูไป,ไปตามนี่ถึงก็ออจ,จอดถึงก็ยิงขึ้นแล้วก็จอดถึงก็ยิงขึ้นแล้วก็จอดชี่หายแล้วเอ,อ,อวาไปกูส่วนมากเออส่วนมากโอ๊ยอะไรเนี่ยเอาเอาเอาปิดปิดเครื่องปิดเครื่องอปิดเครื่องไปไปปิดปิด อ๋อนี่ของใครวะนั่นอ๋อกูจะส่องใครดีวะเ,เน like Urban, ี่ยอ๋อมันจากทางนี้เองนี่อะไรวะเนี่ยรถถังโอ้โหโอ้โหโอ้ตายเหี้ยรถรถพวกนี้อื้อหืออีอีอี แซนบาร์โอ้ยโอ้โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้าโหด้าออรอะาอเนเอาเลยโหดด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 เลยดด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 เดดด t ดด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 นดีดดดดดดด เออฮะฮะนี่เพื่อนเรานี่ว่ะมากดคลิปมันไว้แนี่อ๋อสูดได้เหรออันกูช่วยไหม อ๋อมให้กูยิงตอนที่กูคนไปลยมั้ยไปเลยยิงยิงกันไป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 ยิงยิงกันไปหนึ่งสออ๋ออ้ยยาย่ย่ยยฮะฮะไปเราพร้อมย ตกล่มถล่มเลยถล่มถล่มโอ้ยไปยิงขึ้นนาน่ะอ๋อนั่นเออเอออยู่ไหนบ้างยิงต่อได้หรือปะญาตรงไหนเออกูยิงมั่วจ้ะลงหลัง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 ลงหลองลงหลัอยู่ไหนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะต้องรู้ก่อนอยู่ตรงไหนรู้จุดแล้วกูยิงเลย อุ๊ยอุ๊ยอ้ชัดชัดชัดครับชัดชัดเลยตรงนี้ชัดเลยชัดเลยนั่นชัดเลยโอ้ยชัดเลยโอ้อาอาร์พีจีกันเป็นดมดอมอออกมาเอาจีโผออกมาโผกูยิงเลยบอกไงโผกูยิงอ่ะโอ้ยเอาลองใครมันมันอะไรมันโดนวะโอ้ย ไปทำไรวะซีเลยเนี่ยเออด้านน่านนานน่าน Take fire o ออด้านน่านน่าน X สองอืดอืนานนานนานเอากินเลย เอ้ยยังไงวะเออฮ้ออ้ก э ูตไม่ได้แลว่วกูยิงไข่เันยิง R P G มาวะอ่อ๋อานี้แน่นอนโอ้ยดับขนาดอะไรมันไข่มันวิวิวิอยู่ข้างหูนเหรอฮ้ฮ้ย้ยอยู่ไหน อ้าวโดหน้านแล้วนะนั่นเหรอฮะนั่นเหรอนั่นเหรอนั่นเหรอกูยิงมั่วแล้วเออกูยิงมั่วแล้วกูยิงมั่วแล้วกูสนใจแล้วเอาไปตีไปทางไหนกูยิงมั่วหมดแล้วไหนล่ะทางไหนทางไหนล่ะรถยิงแต่เราทุกค่นะมันยิงไม่หมดเลยให้หมดเลย เออเออไปไปไปอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อนั่นไงนั่นไงต้องกดเล็กหนึ่งเอ้อเออเออเออมึงสู้ไม่ได้หรอกพวกแค่นี้เออมเอาเลยติดตัวงกดเหล็กต่างก็ลงก้เหล็กอะไรไม่สนใจหมดดะเอานี่นี่นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอมึงเหรอมึงเหรอมึงเหรอ ออรถตุดตานกัสยานได้กูจัดให้เออเออเไหนหมโออ่นรถตุตนกัสยานยิงพังก่อนเลยดับแรกเอาไเลยเอเลยอออมันไม่พังอ๋อนั่นนั่นไงนั่นนั่นไม่ได้ตามตอ๋ออ๋ออแ่แน่แน่ On, utral, ไปไหนหมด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 นะไปไหนหมดเออเออเราไนั like. yeah, that, ้นยังไม่ตายเหรอฮะเออไปทำไมทำไมเอาพวกเราเออไปต้านใครนั่นใครฮะฮะอะไรวะเฟลไม่หายละกูทำอะไรผิดวะเนี่ยเออกูทำอะไรผิดวะ

น้านาน้านาน้ากูเข้าไปใกล้ๆเลยเน้นเน้นเน้นเ้นกูไปเน้นนนตรงนั้นเลยตรงไหนโอ๊ยกูเน้นเน้นกูไปเน้นเนนเลยเนี่้นนกูไปเน้นเนนเลยกูเล่นเน้นเลยเนี่ยกูเอาเน้นไปไหนไปไหนกูเน้นเลยตรงนี้ครับน้นเลยเน้นเลยเน้นเน้นน น้นๆไปเลยเน้นๆไปเลยอรงไม่หมดเน้นๆไปเลยเนี่เน้นๆไปอว้ยแว้บๆแอบแอแอน้นๆไปเลยเราเข้าไปเน้นๆเลยครับเน้นๆเลยอือกูเข้าไปเน้นๆเลย กูเข้าไปเน้นๆมึงเลยนี่กูไปใกล้ๆเลยนี่มันต้องการต้องการไม่ใช่เหรอหนีไปไหนอ่ะไม่มีใครตามมากูช่างหงวกูไปเน้นๆเลยตอนนี้สามคันเหรอสี่เสียเสียอ่ะมเสียมึงเสียมึงเสียถอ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 ยมึงเสียมึงมึงเสียมึงเสียอ่ะพวกเราก็ไปครับ วันไปเน้นๆเราต้องเน้นๆครับเน้นๆไปเลยครับเน้นๆไปเลยกลัวอะไรเน้นๆไปเลยเน้นๆไปเลยเน้นๆไปเลยตรงกลางเน้นๆไปอยากเน้นๆใช่ไหมเน้นๆหน่อเน้นๆเน้นๆนี่เน้นๆขยับชับมิดหน่อยมันง่ายน้องเออโอเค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 ออเอระเบิดปึ๊ เฮ้ยเฮเฮมยเฮ้ยเเมอยเฮ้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 นเฮ้เม้ยเ้ยเ้เน้นเฮ้ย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 เฮ้นเ้ยเฮ้ยเฮยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เน้ยเฮ้เน้นเล้ยเฮ้เน้เล้ยเฮ้นเ้เน้ยเน้นเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน้นเ้ยเน้น้ยำย้ยยเยเฮ้ยเ้เน้นเ้เน้นเ เน้นเไหนเน้นเเน้นเเน้นเน้คุณรอให้คุณเน้นเเน้นเเยอะก่นฮะเน้นเน้งับเน้นเเน้นเเน้นเเลยตงนี้เน้นเน้นอือเน้นเน้อเน้นเเน้นเเน้นเเฮ้เน้นเมาไรมาไมอเเน้นเฮ้ยเฮ้อยู่ไหนอยู่ไหน เห็นปืนกลงอนได้ซูมถูกง่ายๆไปฮ่ <c oughs> าๆมองไงเราพวกแกไงละ่ะ <c oughs> เจอข้าวอีกหน่อยเงียบๆโอ้ <c oughs> โหนั่นคืออะไรต้องกดเลขสองเลขหนึ่งแล้วไม่ได้แล้ว <c oughs> เราไปแล้ว Follow เมย์ Follow Follow เทปเราตามไป มากระสุดมาแล้วน mm hmm, ี่มันต่างมันช้ามากโหอืมอ้าวเข้าไปไหนโอใครใครตัวได้ใครเข้าตามเจ้า เราตอนเช้าหน่อยครับเออมาทำครับเฮ้ยทำไมส่องไม่รู้นรื่องสีสีลายอะไรเน,นี่ยโอ้ยก็สีลายอะไรอ่าเงี้ยไ,ไม่รู้เลยโอ้โหนี่นแบบเขียวอีกมือดอ่านี่แบบแงางามๆม,มีเอ๊ะที่ที่เราควอาร,าร,ารอยู่แล้วไปที่เราควรอยู่แล้วไปตักประจันปลา เอ้อ้าวต้องถูกเกงมาต่อเออเกงะ่ลงนิงเทพแต่เวลาลุยลุยแรงแจ็คทุกทองอ่ะมีอ๋อแบบนั้นเอาเก็บปืนเนรอโอเคอเคาเคไปไปยอ้หคุงพี่อาร์แอมบูสเจอ ช่วยไปเนี hmm. here, <laughs> mm ่ยไมู่ปืนลงตลอดเลยกูมันเนาะแลมันขนาดนี้กูฝ่าไปนี่นะโอมบ้า อืมไปอ่ะไปรับเอาทุกที่เราคนอยู่อ่ะหนูไหนเดี๋ยวสั่ง headset หนุ่ม RPG อยู่ไกลไปเฮ้ยน, <ไป S 2> นั่นนั่นสวดรสูตรตรงนั้นเลยนั้นนั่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 นอ้โหโอ้โหโอ้โห มีปืนไเลเลยหรออ๋อมีเลืแล้วก็มีปืน M4 ปืนเดียวเด้เออเออไม่แดกหรอกอยูไหนวมื่อกีไปจี้งั้ไปจี้ยางไหนขอดูหน้าอ๋ออ๋รู้ละทุกทีทุกทีทุทหาเรืองฮึฮึฮึไปงไงเวยเนี่ยอย่าวิ่งฝ่าเลยก็อะไรอยู่เดีนยวบนตายนานวันนึงดอก ไปไปอีอีกดอีนี่คืออรวะวางพวกเร็วเร็วยังดวนยังดวนยังดวนออฟังกาฟังฟังฟังกโจจุ๊บจุ๊บกระโดดยังเบ๊บเอ้ยเ้ยเอ้อไปฮะมาเนี่มาอ่ะกดอีไหนกันอ่ะ ปวดบุ้มเออเมื่อกี้มันขี้ยอ้โว้าววู้ลอยฮะกูไม่ไหนเนี่ยฮะมาขับรถถังงุดอีโอ้ห อนนี้กูโนสุดตอนนี้แหละเอ้ยไปเไปีไปียิงอดเหรอรดเหอดเหรอรอดเหรอรอดเหรองจ๊ะอ้อนั่นไงนั่นไงทำลายนาอากูทำนั่นนั่นอ้กูทำลายอ๋อพวกพวกพะ มีอ้าวเฮ้ยลงมาอย่างไงวะกด E P E E S w k Point เอาโอน G O G S โอเคโอเกมมันแรงนิดหน่อยนะไปกินเนี่โอเคโชคดีที่เราไม่ได้กดไน

โหดวยโหดตอนนี้โหดอ่าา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 า่าาาาาอาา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 านาาาาอาาาวาาาาาาาอาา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 าัาาาวาาาานาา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 ว ไอวันนวิกหเจอ่ะโอ้นั่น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 อันนี้ันยมันระเบิดนะโอ้โหยากไม่ใช่ย่อยเออห้าห้าห้าไอยิงมัวเเนี่ยอ้าระเบิดเจ้งั้นอะะอ๋ออ๋ออ๋อนนนเอาวิ่งโกมาทำลายรถถัง RPG RPG เออระวังไม่ี่ไดดีจีไปเลยระวังระวังระวังไปกีกันกินไปช่วงนั้นเคโอเคโอเคมามาต่อต่อ่อเออเไปไหนไปไหนไปนั่นนั่นนั่นนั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 ่นูยนี่ในั่นพอ อาวทุันทุกวันทุกวันยเาเตายหนานตายตมาไกันอ๋ออ๋ออ๋อฮอ้ไรยวอ้นย่อยไมหน่อยแตกโลกแตกจ้าโอ้ยเรูไ มันจะขาดเว้ยอ่ะอ่ะ B G นอ๋อสิบคนเนาะอ่าสองคนละหนึ่งเสร็จเสร็จไปแค่สองคนในที่รู้ๆ่ะโอเคไฟล์ร์ไฟล์รไฟล์ร์โอ้นั่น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 เ่ โอว้าฉเกิะไรขอเคขขอพักจับเตอร์ไว้แค่นี้นะครับก็อย่าลืมติดตามชมพารต่อไปนะครับก็สำหรับพันี้ก็สวัสดี